แอบหนีแม่เข้าครัว อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้เราจะมาทำอะไรโฟกัส
วันนี้เราจะมาทำไส้กรอกหลากสี
โอ้ยไม่น่าเชื่อเนี่ยเราไปเห็นมาในโซเชียลแล้วก็เอามาทำนะครับทุกคนวันนี้ปกติเราจะกินไส้กรอกธรรมดาใช่ไหม
ใช่ ซึ่ง ใช่แล้วแต่วันนี้เราจะมาทำไส้กรอกกันเอง
ใช่ปกติเราจะซื้อกินเลยแต่อันนี้ไม่เคยทำเองเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเจ๊งหรือจะรุ่งจะรุ่งหรือจะร่วงหรือจะโลดหรือจะอะไร
เฮ้ย ใช่ ใช่ ไม่มาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงถ้าเราทำขึ้นมาเองเนี่ยวันนี้วัตถุดิบก็มีหลักๆเลยก็คือไข่นะทุกคน
เออรสชาติเป็นไง อ่ะ ใช่แล้วไข่แล้วก็สีผสมอาหารแล้วก็นี่เป็นไส้อันนี้เป็นไส้เทียมนะทุกคนนี่อันนี้กินได้ใช่แล้ว
ทำไส้กรอกอ่า
อ่ะแล้วก็มีอะไรอันนี้มีเอาไว้เอาไว้เท
เป็นกรวย
เป็นกลวยเอาไว้รองนะ
แล้วก็มีที่คน
ใส่ไส้แล้วก็เทน้ำใช่
ใช่แล้วก็มีเป็นหม้อนึ่งนะทุกคนเราจะเอามานึ่งกัน
อ่ะใช่แล้ว แล้วก็นี่เลยอันนี้เอาไว้
แยกสี
เอาไว้แยกสีไข่ใช่แล้วกัน
ใช่วันนี้มีสีอะไรบ้างมาดูซิ
อันนี้มีสามสีมีสีม่วงเหมือนกันนี่เอ้ยสีชมพูสีชมพูน่าจะสวยนะสีชมพูแล้วก็สีเขียวแอปเปิ้ลแล้วก็
สีชมพู สีเหลือง
สีเหลืองไข่โอเคเหลืองเขียวชมพูเฮ้ย
มา
สีสวยนะ
อ๋อ
อ่ามาโฟกัสพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยดีกว่าครับเริ่มจากนี้เลยเปิดกันเลย
มา
เฮ้ยเราลองมาเดาไหมว่าไหนเป็นไข่แฝด
ได้
เผื่อมีเผื่อมี
มีไหม
ฮะ
มีไหมมีไหม
ลองดูเผื่อเผื่อมีแบบหลุด คิว ซี
เออ ก็ว่าน่าจะอัน อันนี้อ่ะนี่มันทรงรีอ่ะ
เฮ้ยพี่ว่านี้ แต่ดูนะว่าพวกเราจะทายถูกหรือเปล่าแล้วสมมติว่าเราทายถูกทายผิดมาพร้อมเป็นตอกกันเลยตอกไข่
มา
โอเคโทษที
อะไร
โอ้ยไม่ใช่ โอ้ยตอกไข่ไม่สวยเลยอะอยาก
เอ้ยไม่ใช่อ่ะอันนี้เป็น
อยากได้ที่อันเนี้ย
แล้วเราเอาเราเอา
เออใส่ก็ได้จะเปิดไข่
เอ
มา
๊
มา
มามา
อุ้ยอะไรอะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาลองไอ้ไข่นี้ดู ลูกนี้อาจจะเป็นไข่แฝดหรือเปล่า
ไหน
แล้วว่าใช่ไหม
เอา
โอ้
ลูกนี้ลูกนี้
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นเลย
โอ้ย โดนกล้อง
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
กล้องเปื้อนเลยนะทุกคนโอเคใช่ไหมโอเคนะ
เฮ้
โอ้
ย
ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อเอาอีกลูกอีกลูกจากแผงนะจากแผงเลยเมื่อกี้
ใช่ไหม
แต่การถนัดปะ
อะไรหาแล้วหาแล้ว
โอ้ย
หาแล้วนี่ โอ้ย
ผมแม่ไปหยิบจากตู้เย็นฮะไอ้แม่เราหยิบเราหยิบมาจากแผงเลยทุกคนเอาไว้ตรงนี้เอาไว้นี่อ่ะ
เฮ้ยไข่แฟน ว้าว
ตู้เย็นทั้งนั้นเลยนะไข่แฝดเมื่อกี้
เราต้องต่ออีกอันนึงลืม
อ่ะได้กันอันนี้เลยงั้นเดี๋ยวพิมจะตีไข่นะครับทุกคนตีไง
ตีเลย
ไปครับทุกคนเริ่มเลยนี่
หุ้ยไข่แตก
มาทุกคนผมว่านะผมจะเริ่มผสมสีแล้วก็เอาสีอะไร
ได้หมดเลย
พิมอยากลองสี สีในการสีชมพูนะทุกคน มา สีผสมอาหารไม่ต้องเทเยอะนะครับทุกคนเริ่มเลยดีกว่าค่อยๆหยดนะ โอ้ย ลองลองลองแค่นี้ก่อนอาจจะยังไม่เป็นไงแต่ว่าค่อยๆใส่ไปดีกว่านะครับเออเป็นแล้วทุกคน โอ้ย
เฮ้ย เป็นสีเลย
สีมันยังไม่ได้อะต้องอีกนิดนึงมันยังเป็นสีแบบเหลืองผสมชมพูอยู่เพราะว่ามีจะใส่เพิ่มนะทุกคนนะ
ก็จะใส่สีเขียวนะทุกคน
ได้ดิโอ้ยโอ้ยติดติดมือโอ้ย
แย่
อันนี้เยอะอันนี้น่าจะพอแล้วทุกคน แบบอิ่มเลยอะสีเนี้ย โอ้ยกลายเป็นสีชมพูแล้ว ตื่นเต้นไหม
ตายไม่กล้าเทแล้วเนี่ย
ไม่พอไหมเนี่ย
โอ้ยเออพอแล้วแค่นี้ก่อนนะทุกคน
นี่พอยังพอแล้วเนาะ ตอนนี้แล้วก็ผสมไข่สามสีแล้วนะเดี๋ยวต่อไปเราจะมานี่เลยครับอันนี้คือไส้นะ
ใช
ไส้เทียมเราจะเอามาแช่น้ำแต่ว่าก่อนเอาไปแช่น้ำเนี่ยเราจะมาลองแบบว่า
่ ดึง
ยืดก่อนนะว่ามันยาวได้ประมาณแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเราจะยืดเท่าที่ใช้นะครับเมื่อกี้คุยกันนี้เดี๋ยวมัน
ใช่
นี่มันได้ใช้ไง
เออ
โหนี่เราใช้ยาวขนาดไหนโฟกัส
อีกไหม อย่าอย่าเอามาใกล้จมูกเลย แหม
<laughs> นี่ก็คือไส้เทียมเรานะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาจุ่มน้ำนะเพื่อให้เกิดความอ่อนนุ่มชุ่มชื้นนะครับทุกคน
เอาไปจุ่มน้ำ ใช่
มันจะเหมือนกับนั้นไหมขนมปอเปี๊ยะทุกคนไม่น่าเหมือนไม่รู้อะถามไงไม่เคยไม่เคยลองจับเฮ้ยมันนุ่มขึ้นเลยนะโฟกัสดูดิเออ
ใช่เหรอ เออ
เหมือนมันกลายเป็น ถุงพลาสติกเลยตอนนี้
เออ
แล้วมันต้องล้างไส้ข้างในด้วยโฟกัส
แต่ต้องล้างกันแหละเพราะถ้าเราไม่ล้างมันก็จะ
ฮะ
ต้องล้างกันแหละ
นี่ไง นี่ไงเอาน้ำเข้าไปบุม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  เห็นไหมนี่น้ำอยู่ข้างในนั้นทุกคน
เออเลิศ
โอเคตอนนี้ผมมัดห่างนะทุกคนนี่ เดี๋ยวผมจะมาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะที่กรวย
สวย อ่า
นี่เรียบร้อยนะครับทุกคนเราจะกรอกไข่สีอะไรก่อน
สีชมพู
เราต้องเอาไว้ในน้ำปะหรือว่า
ไม่ต้องเอาออกมา
เอาออกมาไว้เนี่ย
เฮ้
มาโฟกัสเริ่มเลยเทให้ตรงก็พอโฟกัส
มา ป้าใส่
อ่าเริ่มจากสีชมพูก่อนนะครับทุกคน โอ้ย
ใส่เยอะไหมเดี๋ยวพอแล้ว
หมดเลยหมดเลย
หมดเลยเนาะ
หมดยัง
หมดแล
หมดแล้้วนี่
ว
ฮะเอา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  ไม่ตรงเลย โอ้ยมันแน่นจัดเอ๊ะได้แล้วไส้กรอก เฮ้ย ทำไส้กรอกที่ยาวที่สุดในชีวิตเอาวะ
พอแล้วแค่นี้กัน
เออไปแค่นี้กันก่อนเนาะ
เป็นแบบนี้เออ
แล้วก็เราต้องมัดนี้ใช่ไหม ไปครับตอนนี้เรียบร้อยมัดหัวมัดท้ายเรียบร้อยนะครับทุกคน
เราจะ ใช่เราจะแบ่งครึ่ง
เราจะแบ่งครึ่งโดยการหมุนเหมือนบิดเหมือนลูกโป่งอะลูกโป่งที่มันดัดได้ใช่ไหม
ในการมัดหมุน มันปิดยังไงอย่างนี้เหรอ
เออให้มันเท่ากันอะ
ได้ไหม มันระเบิดไหมมันระเบิด
ไม่ระเบิดหรอกระเบิดก็มันก็เต็มโต๊ะว่าแม่ก็ว่านะแม่กลับมานี่โอ้โหโดนแน่วะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นโฟกัส
เออมันมัน
ฮะมาดิมาดิ
ได้แล้ว
โอ้เก่งจังเลย
เอ้ ยเอ้ย ไม่ค่อยเท่ากันไม่เป็นไรถือว่าเป็นศิลปะนะทุกคน
เออเนาะเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นศิลปะไงนี่ ต่อไปเราจะใส่สีนี้ได้
โอ้มันหลุดอีกแล้วเนี่ย
เรามาหมุนกันนะทุกคนเราจะมาแบ่งครึ่ง เน่ได้แล้วเย่ทุกคน แบบนี้แล้วก็ไปวางในเตาเลย
อ่ะ
นี่
โอ้ยอะไรอ่ะนี่ นี่ นี่
โอ๊ย
นี่
เสียงเปลี่ยนเลย
ไปทุกคนเราจะมานี่
เราจะมานึ่ง
นี
เราจะมานึ่ง
่ โอเคครับทุกคน
มา รอเกดีเลย
ฮะ
รอเกดี
เอาทิชชู่ไว้ข้างในด้วยนะ
ไม่ได้
เอาไปทำอะไร
ไม่ได้
ใช้มือเหรอ
เปิดเตาเปิดเตา
เช็ดโต๊ะด้วยโฟกัสเดี๋ยวแม่รู้นะว่าเราทำอาหารเนี่ยโฟกัส
อืม
เขาใส่น้ำไปยังใส่น้ำแล้วเนาะ อ่ะเราก็จะใช้ฝาปิดนะ
ใช่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเอามา เอามา
ไม่เป็นไรปิดไปเลย
นี่ นี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน
ยัง
นี่แล้วครั้งเดียว <laughs> พูดครั้งเดียว ถ้าครั้งเดียวไม่เคยลืมนะไปเราก็รอนะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้นะครับแล้วก็นึ่งไส้กรอกหลากสีเราเสร็จแล้วนะแต่ว่านะครับตอนที่เรากำลังแบบว่ารอให้มันสุกใช่ไหมโฟกัสฟิล์มได้ยินเสียงแปลกมาล่ะโฟกัส
เสียงมันยังไง
ไม่รู้ว่าใช่ผีหรือเปล่าผีเข้ามาในหม้อนี้โอ้ยน่ากลัวจัดน่ากลัวจัดโอ้ยน่ากลัว
เสียงมันแบบ เฮ้ ย เอาเปิดเถอะไป
นี่
เร็ว
ไปครับสามสองหนึ่งมีผีหรือเปล่าเอาเอาเอา
โอ๊ย
ร้อนเหรอ
หนึ่งสอง
เอาเดี๋ยวไปช่วยอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
หนึ่งสองสาม
โอ้ยทุกคนดูดิ
ไป
โอ้ยไส้กรอกระเบิด
ไม่อุ้ยแต่มันเปิดแค่อันเดียวอะ
เออใช่อันนี้เรารอดอยู่นะ
ปิดเตาไหม
ปิดตาปิดตาเลยก็ได้ไม่ได้ละ ถ้าคนเราเอาลองเอาไส้กรอกเราออกมาเราไว้ตรงจานนี้เนื้อจานนี้เนาะ
ใช
โอ่เคสีเขียวปลอดภัยนะแล้วก็สี
ชมพู
สีชมพูสีชมพูนะทุกคนอันนี้ อุ้ยคนหนักอะ สีชมพูปลอดภัยนะแต่ว่าสีเหลืองโอ้ยระเบิด ระเบิดตุ้ม
เออแต่มันน่ากินอ่ะ
มาครับทุกคนตอนนี้เราก็จัดจานไส้กรอกหลากสีของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับ
ใช่แล้ว
ได้แล้วสวยไหม
สวยมาก
นี่เลย
เหมือนที่สกินเลย
แต่ว่าผมอยากจะมาลองกินนี้แบบทั้งชิ้นนะเพราะว่าแบบอยากรู้ว่ามันจะมีเสียงความกรอบหรือเปล่านะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองกินนะหนึ่งสองไป อือหือ
อุ้ยเนื้อมันเป็นเหมือนเยลลี่เลยอะ
อืม
เนื้อเหมือนเยลลี่เลยอะ
อืม อืม
แล้วคือเราสามารถกินแบบแกะเปลือกได้ไหมแบบได้เนาะเนี่ยทุกคนโฟกัสลอกออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เหมือนเยลลี่เลยอะ
อร่อย มันไข่อะ
เออ
ลองกัดอีกทีนะมากัดทีมันไม่ได้ยินเสียงมันเหนียว อือหือไม่ได้ยินเสียงเลยน่ากรอบเหนียว
เดี๋ยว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 ไม่มีอะไรมันกระเด็นออกมา
เออ โอเค อันนี้อร่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราลองกินกับซอสนะคือรสชาติมันเหมือนกับไข่ทรงเครื่องเลยทุกคน เพราะว่า มันเป็นไข่ใช่ไหมแล้วก็ ใส่ผงปรุงรสไป
ใช่
มันคือไข่ทรงเครื่องเลยทุกคนนี่ผมอันนี้คือมันมันมันไม่เต็มนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ให้ไปใส่ซอสเข้าไปนะครับเหมือนกับเป็นที่เก็บซอสไว้ในตัวนะทุกคน เฮ้ยเห็นไหม มาลองกินดู
เอออร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมผมนัว เป็นไง
อืม
อร่อย
อร่อยอร่อย
รสชาติสีแดงเป็นไง
ถ้าเหลือก็
ลองลองเป็นสีเขียวเหมือนไข่
อืมไข่เหมือนกันอืมข้าวคล้ายกัน
อืม
อืม เหมือนกัน
มันก็เปลี่ยนสีเฉยๆทุกคน โหโฟกัสไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะทำไส้กรอกออกมาได้สำเร็จเนี่ย
ใช่แล
เพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันน่าจะทำยากแต่ก็พอทำดูว่าเอ
้ว ก็ถือว่าทำง่ายอยู่นะ
อยากอยู่นะไม่ใช่
ถือว่าง่ายอยู
ก็ถือว่าง่ายอยู่ได้อยู่นะทุกคน
่ ใช่แล้วถ้าคลิปหน้าพวกเราจะมาทำเมนูอะไร
หรือว่าเพื่อนๆอยากให้เราทำเมนูอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาเลย
ใช่แล้
ใต้คลิปนี้
ว
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนึ่ง กดแชร์ บ๊ายบาย
แล้วก็ YouTube ใต้ฟีดด้วย เฮ้ยเฮ้ยโฟกัส
ฮะ
แม่กลับมายังไงวันนี้แม่กลับมายังไง
มาไงอะ
แม่กลับมายังไงโฟกัส
ไม่กลับมายังไง
แม่บอกไปไปคริสต์มาสมาไม่ใช่เหรอ
อ้า
แล้วแม่มายังไง พ่อกับแม่ขี่รถซันต้าคอนมาเนี่ยมีกวางอยู่หน้าบ้านเราเต็มเลยโอ้ยเราแอบก่อนเก็บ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 หนีหนีแอบแม่ทำเข้าครัวไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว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 ระเบิดเวลา
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน